วยใส่ทุกอย่างเลยค่ะ เราชอบกินอะไรเราใส่นะคะ แล้วเราก็ทำการม้วนค่ะม้วนนะคะ นี่ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดสลัดโรลกันนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์หน่อยให้เบิ่งนี่ค่ะ เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะคะ
จับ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 
นี่ค่ะ มีข้าวโพดข้าวเหนียวน้ำเด้อจ้าเด้อเนี่ย พอดียายข้างบ้านเอามาขายนะคะ แล้วก็แผ่นห่อของเราค่ะ
อืมอร่อย
เริ่มทำกันเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเอาแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ ชุบน้ำนะคะ สลัด เสร็จแล้วเราก็นำปูอัดนะคะ ปูอัดหน่อยก็จะไปเวฟนิดนึงนะคะ พออุ่นๆ แล้วก็เอาผักของเรานี่ละค่ะ ผักสลัดของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแครอทค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ หมูยอนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการม้วนม้วนม้วนนะคะม้วนม้วนทำการม้วนม้วนเดี๋ยวจะให้ดูน้องข้าวทำด้วยนะคะ น้องข้าวกำลังทำเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วเห็นป่ะจ้า แล้วก็ใช้มีดนี่แหละค่ะ แบ่งครึ่งทำกินเอง นี่ค่ะทำสลัดนะคะเนี่ย ว้าว